เปิดบ้านเกาหลี ซอสะใภ้เกาหลี ขยันอดทนกินอยู่สมถะค่ะ กลายเป็นประเด็นร้อนแรงในโลกโซเชียล เรื่องราวสะใภ้เกาหลี แพน และสะใภ้ซอ ซอฮยอน ยูทูบเบอร์สาวคนดัง ที่มีผู้ติดตามหลักล้าน sub เดือดระอุมากค่ะ จากกรณีที่แพนเจ้าของช่อง YouTube อยู่ไปไทยเกา เฟมิลี่คิม ได้โพสต์คลิปสะใภ้เกาหลีไม่ได้มีคนเดียวค่ะ คลิปสุดท้ายที่จะมาชี้แจงเรื่องราวดราม่า ติ่งทั้งหลายดูให้จบจะได้ฉลาดขึ้น โดยแพนยูทูบเบอร์สายสะใภ้เกาหลีออกมา อาการเดือดกล่าวในคลิปว่า ขอพูดทนไม่ไหวกับติ่งต่างๆ ที่ชอบมาคอมเมนต์ถึงช่องคนอื่นโดยไม่คิด ไม่วิเคราะห์ ไม่มีสมอง สักแต่จะด่า สักแต่จะแขวะอย่างเดียว ไม่ใช่แค่ฉัน อินฟลูทุกคนที่เป็นสะใภ้เกาหลี ติ๊กต็อกเกอร์ YouTube โดนหมด แต่ทางด้านสะใภ้สาวอีกฝ่ายอย่างซอสะใภ้เกาหลี ไม่ได้มีการออกมาตอบโต้แต่อย่างใด ยังคงนิ่งเงียบใช้ชีวิตตามปกติ วันนี้จะมาเปิดประวัติของสาวซอสะใภ้เกาหลีกันค่ะว่าเป็นใครกัน สำหรับจุดเริ่มต้นของการทำคลิปเริ่มตั้งแต่ปี หกสอง เกิดจากความคิดที่อยากมีรายได้เพิ่มให้กับทางครอบครัว และเราเห็นว่าเขาทำงานจนไม่ค่อยมีวันหยุดและอายุก็มากขึ้นแล้ว เลยอยากจะหาอะไรที่จะเพิ่มรายได้ทำให้ในอนาคตเราได้พักผ่อนได้เที่ยว ซึ่งคุณซอเล่าว่าครอบครัวสามีเปิดอาหารเกาหลี พวกไก่ต้มสมุนไพร หมูย่าง เนื้อย่าง แต่ลูกค้าจะมีแค่ในช่วงตอนเที่ยงและตอนเย็นเท่านั้นทำให้รายได้ไม่ได้เยอะมาก เลยเกิดความคิดหารายได้เสริมด้วยการปลูกผัก แล้วก็ขยับมาเป็นการทำ YouTube ในช่วงแรกๆ ครอบครัวมีความเขินกล้องและไม่อยากออกสื่อ คนเกาหลีจะเป็นอะไรที่แบบว่าถ้ามีกล้องจะเขินมาก แต่พ่อปู่กับแม่ย่าก็ตามใจเราบอกว่าอะไรก็ได้ที่ทำให้เราแล้วมีความสุขในการอยู่ที่ประเทศเกาหลีได้นานและทำเพื่อครอบครัว เขาก็เห็นด้วยแต่ก็ติดเรื่องออกกล้องนิดหนึ่งโดยเฉพาะในช่วงแรกๆค่ะ ซึ่งหลังจากนั้นเราก็ได้ติดตาม feedback คอมเมนต์ส่วนใหญ่ก็จะพูดดีบอกนี่แหละคือคลิปที่รอคอย เราชอบแบบนี้อยากจะเห็นแบบนี้ รอคลิปนี้มานานแล้ว ไม่ค่อยมีคอมเมนต์ที่ไม่ดีค่ะ แต่ต่อมาจะให้มีผู้ติดตามมากขึ้น หรือมีรายได้มากขึ้น แต่วิธีการใช้ชีวิตเราที่ได้เห็นผ่านคลิปที่เธอนั้นได้ถ่ายมา ก็ยังคงเหมือนเดิม เรียบง่าย ไม่ฟุ้งเฟ้อ ไม่แปลกใจเลยค่ะว่าทำไมเธอถึงได้ใจคนไทยไปเป็นจำนวนไม่น้อยค่ะ